นี่คือคำสาปของเกม Truth or Dare ถ้าคุณไม่เล่นตามกฎ คุณจะต้องตาย แนะนำหนังดีกับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่ได้ไปฉลองกันที่เม็กซิโก ก่อนที่จะเจอชายหนุ่มลึกลับ พาไปที่โบสถ์เก่าแห่งหนึ่ง แล้วก็เล่นเกม Truth or Dare กัน เกมนี้เนี่ยเรามักจะเห็นฝรั่งเล่นกัน โดยการให้เลือกพูดความจริงหรือรับคำท้า ถ้า Truth ก็ต้องเลือกตอบความจริง ถ้า Dare ก็ต้องเลือกทำตามที่อีกฝ่ายบอก แต่ว่ากลับกลายเป็นโดนคำสาป ถ้าไม่ทำก็คือตาย โกหกก็คือตาย ไม่เล่นก็คือตาย คำสาปเนี่ยติดตามพวกเขามาถึงอเมริกา แล้วก็ไล่เลียงคิวเจอกันทีละคนทีละคน โดยคำสาปเนี่ยจะมาในรูปแบบของการเปลี่ยนหน้า หรือแม้แต่เงาของตัวเอง ในตอนนั้นเป็นหน้าฉีกยิ้ม ซึ่งจะไม่มีใครเห็นนอกจากคนที่โดนถามตอนนั้น ตัวเรื่องเนี่ยใช้เกมนี้มาเป็นตัวทำลายมิตรภาพ เกมที่ใช้วัดใจผู้เล่น ว่าตัวเองนั้นจะยอมปริปากพูดความจริงในจิตใจของตัวเองออกมา หรือจะเลือกรับคำท้าของผู้อื่น แบบใครมีความลับอะไรกับเพื่อน ก็ต้องโดนคำสาปให้แฉความลับออกมา ถ้ารอดก็จะเป็นคิวของคนถัดไปเรื่อยๆพล็อตเรื่องเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆ ที่สามารถเนรมิตเกมในวงเล่าให้กลายเป็นหนังชั่วโมงครึ่งได้ ใครที่ชอบเล่น Truth or Dare เนี่ยก็อาจจะมีเสียวๆกันบ้างแหละ แล้วคุณล่ะเคยเล่นไหม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย